สวัสดีครับ ผมครูหมูครูบ้านนอกครับ วันนี้ก็จะพามาเก็บแตงครับ แตงเป็นแตงตัวผู้เนาะ วันนี้เก็บแตงครับ เก็บตัวผู้ไปกินได้ครับเนี่ยครับ เราก็จะหาเก็บแตงตัวผู้นะครับ แตงตัวผู้ ที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ครับ เป็นลูกที่นี่หาได้ ลูกน้อยๆ ยิ่งน้อยยิ่งหวานครับ นี่ครับ ลงครับ นี่ครับ ลอยครับ เอาไปจิ้มน้ำพริกครับ ไปแกมกับน้ำพริก หาดีๆ ครับ ต้องเปิดหาดีๆ มันสอน มันจะสอนเยอะในใบแตงครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ <laughs> เก็บแตงครับ ไปกินกับน้ำพริกครับ ใส่กระถางครับ หิ้วง่ายดีครับ ชีวิตของเกษตรกรครับ ก็จะปลูกแตงครับ ปลูกแตง ผสมแตง วันนี้แตงผสมครับ ไว้ขายเม็ด ถ้าแตงตัวผู้ก็เอาลูกไว้กินได้ครับ โอ้ ตรงนี้เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆ ครับ โอ้ นี่ครับ ลูกน้อยๆ เนี่ยครับ กำลังดีครับนี่ ป่าแตงครับ โอ้ นี่ครับ มันสอนอยู่ในป่าใบ หลังใบครับ ลูกนี้กำลังสวยๆ ครับ โอ้ ลูกนี้ใหญ่เกินครับ นะครับ วันนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวเดินเก็บไปเรื่อยๆ ครับ มีเยอะครับ เก็บเอาไปแบ่งกันกินครับ วิถีชาวบ้านครับ มีของกินก็ต้องแบ่งกันกินครับ บ๊ายบาย